อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันอีกเหมือนเคยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังทัศนะของลุงวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันนะครับ เอาวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับทีเด็ดบอลเต็งบอลรองวิเคราะห์บอลวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับโอ้ย ติดไอไปหน่อยนึงนะครับเอาขอรายงานผลก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับทีเด็ดบอลรองของเรานะ นำก่อนถึงสองครั้งสองคราวนะครับสำหรับฟาวเคนเบิร์กนะ ครึ่งแรกก็ชิงนำไปก่อนครึ่งหลังก็เริ่มเกมมาได้ไม่นานได้สามนาทีก็ขึ้นนำไปก่อนอีกนะครับนำถึงสองครั้งนะครับแต่สุดท้ายนะครับโอ้โหบ้าบอคอแตกนะครับก็ โดนแซงนะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โดนเข้าวินไปนาทีที่แปดสิบสองนะครับก็ยอนโคปิ้งนะครับเบียดเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับประตูชัยได้นาทีที่แปดสิบสองเลยนะครับ ทั้งที่ฟาเคนเบิร์กเนี่ย <coughs> ขึ้นนำได้ถึงสองครั้งสองคราวนะครับแต่ว่าก็ต้านไม่อยู่จริงๆนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับหนึ่งตัวนะครับในของเราแต่เมื่อวานนะครับที่เด็ดของเราอยู่ตรงที่โค้ด วี พี และ วี ไอ พี ของลุงนะครับ ก็คือมิดทิแลนด์นะครับลุงให้รองที่ครึ่งลูกนะครับเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ ภาพนี่นะครับ มิดทิแลนด์นะครับลุงให้รองที่ครึ่งลูกนะครับตัวโคตร วี พี หรือว่าตัวที่เน้นที่สุดของค่ำคืนเมื่อคืนนี้นะครับก็บวกกันไปนะครับจบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับกินเต็มๆแล้วก็ตัว วี พี นะครับคู่ระหว่างอาราปิดเวียนนานะครับกับสปาสปาร์ตาปรากนะครับ ลุงให้เล่นสูงแรกที่หนึ่งลูกแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมที่สองลูกครึ่งนะครับ อ่าสูงแรก สกอร์เป็นยังไงเอ่ย อ่าสูงแรก หนึ่งศูนย์ นะครับก็ยกไปเนาะสูงแรก หนึ่งศูนย์ <coughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับยกไปแต่อ่า ตัวเน้นของเราก็คือตรงนี้นะครับ อ่าสูงสองลูกครึ่งนะครับก็กินเต็มนะครับตัว วี พี นะสรุปแล้วนะครับตัว วี พี และโค้ด วี พี ทั้งสองตัวเข้ากันเต็มๆนะครับในกลุ่มเมื่อคืนนี้นะก็รับซับกันไปนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับแต่ถ้าใคร อ่าอยากได้แบบนี้นะครับอยากเข้ากลุ่มกับลุงนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยนะตรงนี้เลยเนี่ย แอท วาย เอ็ม หกแปดแปด หรือ แอท ไอ เก้าเก้า ที เอช ก็ได้นะครับบอกว่าลุงยิ้มจิ้มบอลรองแนะนำมาเท่านั้นเองนะครับเข้ากลุ่มฟรีๆล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็มารับตัวโค้ด วี พี และ วี พี แบบนี้ฟรีๆแน่นอนเป็นประจำทุกวันนะครับ เอาวันนี้ก็มีมาฝากกันอีกหนึ่งคู่นะครับ <coughs> <coughs> อ่าเป็นบอลทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบคัดเลือกอีกเหมือนเดิมนะครับ อ่าคู่ระหว่างนะครับอ้อขออภัยนะครับไม่ใช่นะครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับคู่ระหว่างอ่าชาร์ปบอกศูนย์แปดพบกับเอ็มจอนดาเลนนะครับ อันดับสิบสองเจออันดับสิบสามนะครับวันนี้นะ ก็มีมาหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่อ่านี้นะครับเลยราคาตอนแรกเนี่ยเปิดมาครึ่งลูกตอนนี้ไหลมาเป็นต่อปอแล้วนะ ไหลมาเป็นต่อปอเลยนะครับแต่ว่าน้ำก็ยังอยู่ทางด้านเจ้าบ้านชาร์ปบอกอยู่นะครับแต่เลยราคาจริงๆแล้วเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับเออเปิดมาที่ครึ่งลูกเลยนะ แต่ก็น้ำล้นๆนะครับเดี๋ยวไปดูราคาไหลกันก่อนนะครับตรงนี้นะ Y อ่ะนี่นะครับ จะบอกนะครับทีมอันดับที่สิบสองครับต่อทีมอันดับที่สิบห้าเอ้ยสิบสามนะครับขออภัยนะครึ่งลูกนะครับ เนี่ยนะมันคือราคาล่วงหน้านะครับราคาล่วงหน้าคือเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับ แต่ราคาเลยปัจจุบันนะตอนนี้นะครับไหลเป็นต่อแค่ปอเท่านั้น นะ ไหลเป็นต่อปอเท่านั้นจริงๆนะครับณตอนนี้ ฟอร์มนะครับของชาร์ปบอกดีๆดีขึ้นเรื่อยๆก็จริงนะครับตอนนี้นะแต่จอห์นเลนนะครับก็เวลาเจอกันก็ทำผลงานได้ดีตลอดนะครับเวลาเจอกับชาร์ปบอกเนี่ยนะถึงแม้นะครับฟอร์มล่าสุดจะไม่ดีเลยทั้งคู่นะครับใช้คำว่าทั้งคู่เลยแต่ชาร์ปบอกก็เริ่มที่จะดีขึ้นมาเรื่อยๆ นะ แต่ทางด้านอ่า เอ็มจอนดาเลนคิดว่าวันนี้ ลุงมองว่าเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับวันนี้เราอ่าทีเด็ดบอลรองนะครับเมื่อวานเรียบร้อยไปนะครับ อ่าทำคลิปมาทั้งหมดสามวันละนะครับก็เข้ามาสองวันเต็มๆแล้วก็เพิ่งเมื่อวานนะครับก็คือแบบน่าเสียดายจริงๆเนาะ มันจะเข้าเต็มอยู่แล้วล่ะนะนำถึงสองครั้งสองคราแต่ว่าก็ต้านไว้ไม่อยู่เนาะก็ ผิดพลาดกันไปนะครับเมื่อวานนี้แต่วันนี้จะมาแก้ตัวกันอีกนะครับ นะคู่ระหว่างแค่บอกกับเอ็มจอนดาเลน เลยราคาเนี่ยเปิดมานะครับครึ่งลูกบวกสิบถ้าครึ่งลูกบวกสิบแบบเนี้ยจริงๆเนี่ย <coughs> ลุงอยากเชียร์เจ้าบ้านชาร์ปบอกเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับราคามันไหลลงมาแล้วนะครับไหลมาเหลือต่อครึ่งลูกขาว ไม่พอนะครับตอนนี้ไหลมาเป็นเหลือแค่ต่อปปเท่านั้นเองนะ เนี่ยตอนนี้เหลือเพียงแค่ต่อปอเท่านั้นเองนะครับ แล้วที่น่าสนใจที่น่าสังเกต <coughs> อีกก็คือ ราคาเสมอนะครับ ต่ำกว่าสามบาทสามสิบตังค์แล้วณตอนนี้นะ จากเดิมนะครับที่จ่ายสามบาทหกสิบตังค์ แต่ตอนนี้นะครับเหลือเพียงสามบาทยี่สิบตังค์ ซึ่ง หลายๆครั้งเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับเมื่อไหร่ที่ต่ำกว่าสามบาทสามสิบตังค์ ผลจะออกมาเสมอจริงๆนะครับสังเกตนะครับราคา x ตรงนี้นะเนี่ยราคา x เนี่ยหนึ่งคูณสองเนี่ย นะครับ ราคา X นี่ตรงนี้นะครับถ้า ราคาเสมอ ต่ำกว่า สามจุดสามศูนย์ เมื่อไหร่ จะออกเสมอ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลย นะครับตรงนี้คือเป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งแล้วราคาหนึ่งนะครับหรือว่าราคาที่ทางด้านเจ้าบ้านจะชนะนะครับ <coughs> จากเดิมที่จ่ายหนึ่งบาทแปดสิบสามตังค์เนี่ยตอนนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ เพิ่มมาเป็นสองบาทห้าตังค์เนี่ยถือว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับบวกกับทางด้าน ทีมเยือนนะครับเอ็มจอนดาเลนนะครับหรือว่าราคาสองนั่นเองนะครับจากเดิมที่จ่ายสามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ตอนนี้ก็ลดเหลือเพียงสามบาทเจ็ดสิบตังค์เท่านั้นนะครับ คือจ่ายเกือบเท่ากันหมดทั้งทุกทีมเลยเอ่อทุก <coughs> ทุกอย่างเลยทุกหน้าเลยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นราคาหนึ่งหรือว่าราคา X หรือว่าราคาสองหรือว่าหนึ่ง หนึ่งคูณสองเนี่ย <coughs> เจ้าบ้านก็คือชาร์ปบอกคือหนึ่งนะครับ X คือราคาเสมอสองคือ เอ็มจอนดาเลนนะครับ และราคาเสมอตอนเนี้ย ต่ำกว่าสามบาทสามสิบตังค์นะครับในเบสสามหกห้านะ นะ <coughs> ต่ำกว่าสามบาทสามสิบตังค์นะครับ ส่วนใหญ่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่ลุงบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามัน จะ จบเสมอซับเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ส่วนใหญ่จะจบที่ผลเสมอเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ <coughs> เรทราคาเปิดมาต่อปอณตอนนี้นะครับแต่เรทแรกที่มาให้เล่นก็คือให้รองครึ่งลูกได้นะครับแล้วดูราคาเสมอนะครับ จากเดิมที่เปิดมาสองลูกครึ่งสวยๆเลย นะครับลดมาเหลือสองลูกเองเหรอครับ แบบน่าใจหายเลย <coughs> นะ <coughs> โอ้ย <coughs> เดี๋ยวขอจิบน้ำสักครู่นะครับ เปิดแอร์แรงไปหรือเปล่า อ่า นะ เห็นไหมครับ ลดมาทั้งราคาแฮนดิแคปหน้าบอลทั้งสกอร์สูง ที่เปิดมาสองลูกครึ่งแบบนี้นะครับคู่นี้ ไม่จบศูนย์ศูนย์ก็หนึ่งศูนย์นะครับ มีสิทธิ์ที่จบต่ำด้วยนะแต่ ช่องนี้เป็นช่องบอลรองนะครับแนะนำให้เล่นบอลรองอย่างเดียวเท่านั้น นะครับวันนี้นะครับขอเลือกเชียร์นะครับทีมเยือนเอ็มจอนดาเลนดีกว่านะครับ จากราคาน้ำหนึ่งคูณสองหรือว่าราคาออสแพ้ชนะตรงนี้นะครับ คือโอนเอ็นไปทางด้านเสมอซะมากกว่านะครับ เสมอ อีกอย่างนะครับก็คือ ราคาออสหรือว่าราคาหนึ่งทางด้านเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นไปพอสมควรเลยนะครับเกือบยี่สิบตังค์นะ สิบแปดตังค์เลยนะครับก็ถือว่าพอสมควรนะ แล้วทางด้านอ่าทางนี้ก็ลดมาอีกห้าตังค์แล้วก็ยิ่งราคาเสมอหรือว่าราคา X เนี่ยลดลงมาแบบนี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะจบผลเสมอมากขึ้น นะครับ ไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่มากขึ้นเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าใครเห็นต่างจากลุงก็คือสวนลุงได้เลยนะครับสวนลุงพินีไม่ใช่นะมันสวนลุมพินีนะครับ <laughs> นะนั่นแหละครับนะประมาณนี้เลยเนาะ <coughs> จากราคาน้ำ ออสแพ้ชนะแล้วก็ราคาที่มันไหลลงแบบนี้นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำที่ไหลลงแบบนี้นะ ลุงขอเลือกเชียร์ที่ทีมเยือนเอ็มจอนดาเลนดีกว่าที่ราคาครึ่งลูกนะครับเอาไปดูสถิติของทั้งสองทีมเวลาเจอกันนะครับ <coughs> ทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดนะครับก็หลายครั้งแหละแต่ว่าสิบนัดล่าสุดเนี่ย ก็จะเป็นทางด้านชาร์ปบอกชนะไปถึงสามนัดนะครับส่วนใหญ่จะจบที่ผลเสมอแล้วก็สกอร์ต่ำเยอะมากสกอร์ต่ำสิบนัดเนี่ยต่ำถึงแปดนัดเลยแล้วก็สูงเพียงสองนัดเท่านั้นนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ก็เป็นทางด้านเอ็มจอร์เดเลนนะครับที่เปิดบ้านนะครับเสมอไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เอ้ยหนึ่งประตูหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับขอไปนะ <coughs> จบไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ <coughs> คิดว่าวันนี้มีสิทธิ์ที่จบแบบนี้อีกนะครับศูนย์ศูนย์ไม่ก็หนึ่งหนึ่งหรืออาจ จะเฉือนหนึ่งศูนย์นะครับแต่ลุงคิดว่าวันนี้นะราคาเสมอมันไหลลงแบบนี้นะแล้วก็เจอกันล่าสุดเนี่ย ไม่มีใครชนะใครนะครับคิดว่าวันนี้น่าจะจบที่ผลเสมออีกนะครับเพราะฉะนั้นให้รองที่ราคาครึ่งลูกได้เลยนะ ฟอร์มล่าสุดนะครับของอาเจ้าบ้านนะครับชาร์ปบอกก็เป็นการแพ้ไปสามนัดชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับโบโดกลิมนะครับ <coughs> สองต่อสองนะครับก็แพ้ <coughs> ซานเดฟยอต สองศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะโม หนึ่งศูนย์ นะครับตอนนี้ก็พลิกเลยเพราะว่า เนี่ยลุงให้ลองชาร์ปบอกไปด้วยนะครับคู่นี้เพราะว่าโมอันดับที่หนึ่งอ่ะมันจะมาต่อครึ่งลูกไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อ่าชาร์ปบอกแพ้ให้กับ อ่าวาเลนก้านะครับ สี่หนึ่ง แล้วก็นัดละอ่าแพ้ไวกิ้งอีกนะครับหนึ่งประตูต่อสองนะ ส่วนด้านทีมเยือนนะครับเอ็มจอนดาเลนกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนี้นะครับก็เป็นการอ่าเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดแล้วก็ชนะไปหนึ่งนัดนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับ เอส เค บรานไปได้แบบ แบบว่า เสมอจริงๆเหรอนะ <laughs> คิดว่าจะบรานจะชนะนะครับวันนั้นนะครับแต่ก็จบไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ชนะเดิมพันไปนะครับสำหรับเอ็มจอนดาเลนนะครับแล้วก็ชนะกับอ่าฮาวเกซุนไปนะครับ สามศูนย์ เลยถือว่าสองนัดล่าสุดทำผลงานได้ดีมากนะครับสำหรับเอ็มจอนดาเลนนะครับแล้วก็แพ้ลิวสตอม สองหนึ่ง แพ้กับออสเกรนแลนด์ไป สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับคริสเตียนซุนไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งถือว่าผลงานดีกว่าเจ้าบ้านมากเลยนะนะครับตอนเนี้ยนะ แพ้คือแพ้เกมเยือนนะครับ อ่าให้กับลิวสตอมลิวสตอมซึ่งเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากนะครับและเจอวันนั้นก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับสำหรับเอ็มจอนดาเลนนะครับยิงประตูได้เกือบอ่ายิงประตูได้ทุกนัดเลยนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยยิงประตูได้ทุกนัดเลย แล้ววันนี้นะครับเจอกับอาชาบอกทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมาย แล้วก็นัดล่าสุดก็เจอกันมาแล้วก็เสมอกันไปนะครับวันนี้คิดว่านะเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับและเล่นในบ้านเนี่ย <coughs> ชาบอกไม่ได้ดีเลยนะครับเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเลยนะครับการชนะเดิมพันนะส่วนท่านเอ็มจอนดาเลนนะครับเป็นอันดับที่ห้านะครับเล่นเกมเยือนเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับชนะเดิมพันสามนัดแพ้เดิมพันสามนัดก็ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ยังทรงๆอยู่แต่ทางด้านอาชาบอกเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าแย่เลยนะครับสี่ครั้งนะครับชนะเดิมพันเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็แพ้ไปถึงสามครั้งเลยนะคะแนนไล่เลี่ยกันนะครับมีอาชาบอกมากกว่าสองคะแนนเท่านั้นแล้วก็เอ็มจอนดาเลนเนี่ยเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยวันนี้ถ้าชนะ <coughs> จะขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับสิบสองแทนแล้วก็ถ้าชนะอีกก็ อ่ามีสิบหกแต้มเนี่ยขึ้นไปถึงอันดับที่สิบเลยนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะบุกเอามาชนะได้หรือว่าน่าจะเก็บแต้มไปได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนแน่นอนนะครับ คู่นี้นะครับขอฟันธงเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีเด็ดบอลรองของลุงยิ้มวันนี้นะครับขอเลือกเชียร์ที่ทีมเยือนนะครับเอ็มจอนดาเลนนะ ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ตามนี้เลยนะ ส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับรับทีเด็ดเพิ่มเติมรับโค้ด วี พี แบบทุกวันทุกวันที่เป็นบวกเจ็ด แปด เก้าวันสิบวันติดเนี่ยนะแบบนี้นะครับก็อะไรนี่มาได้เลย แอท วาย ไอ เอ็ม เก้าเก้า เอ้ยขออภัยนะครับ แอท วาย เอ็ม หกแปดแปด นะครับเป็นอะไรแอดของลุงเองนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือสปอนเซอร์หลักของลุงนะครับ แอท ไอ เก้าเก้า ที เอช นะครับสามารถแอดเข้ามาแล้วก็บอกว่าลุงยิ้ม จิ้มบอลรองแนะนำมาเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าเข้ากลุ่มฟรีๆแน่นอนนะครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอ้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่โดนๆของลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันเนาะเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้ก็จะมาอัดคลิปช้าหน่อยสามโมงเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะแล้วก็อ่าตามนี้เลยเนาะขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าให้รองทางด้านเอ็มจอนดาเลนนะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับ อ่าก็วันนี้มีทีเด็ดต่างประเทศมาฝากด้วยนะครับ สองคู่เลยนะครับ เป็นคู่ระหว่างนะครับอ่ามอเตอร์เวลนะครับพบกับอะไรเนี่ย สักอย่างนี่แหละนะครับเขาให้ทีมเยือนนะครับมอเตอร์เวลชนะ สองศูนย์ แล้วก็ ฟาคิกเหรอ เจอกับอะไรเนี่ยโอ้โหเขาบอกสกอร์ไหมกระทั่งสกอร์เลยนะครับคู่แรกนะครับเขาบอกว่า อ่ามิเตอร์เวลเออมอเตอร์เวลนะครับชนะ สองศูนย์ แล้วก็ไอ้คู่นี้ก็ อ่าฟอลคลิกเหรอฟอลคลิกชนะ สามศูนย์ ครับใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับส่วนนี้นะครับลุงยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ